สวัสดีครับ พบกับช่อง Borannakaln Channel ตอนนี้เราก็อยู่หน้าประตูบรมมหาศรีศาสดา ซึ่งเป็นประตูชั้นหน้าที่จะเข้าไปสู่พระอารามหลวงของเรานะครับ ชื่อพระอารามหลวงชื่อวัดพระศรีรัตนบรมมหาสีมารามนะครับ ก็เป็นวัดประจำพระบรมมหาราชวังในเซิร์ฟนี้ ซึ่งก็ได้สร้างอาคารหลักเสร็จไปแล้วเหลือแต่อาคารที่เป็นบริวาร พวกศาลาราย เจดีย์ราย เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะพาเข้าไปให้รับชมกันนะครับ เข้าทางประตูบรมมหาศรีศาสดา ตอนนี้ก็จะเหลือแค่วิหารลาย เจดีย์ลาย แต่ตอนนี้ก็อยากจะสร้างหอระฆังสักหอหนึ่ง แต่ด้วยพื้นที่มันจำกัด เราก็มันไม่มีที่ให้สร้างแล้วไม่รู้จะสร้างตรงไหน อาจจะหามุมหลบหรือสร้างเป็นจุดเล็กๆไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็เหลือการสร้างซุ้มประตูสามซุ้มมีทางเข้า3ช่อง แต่ในอนาคตอาจจะเพิ่มเป็น5ช่อง7ช่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ อยู่ที่จะเพิ่มหรือเปล่า ทางนี้นะครับช่องหนึ่งช่องหนึ่งและทางที่ตรงกับประตูพรหมพิรมนะครับ อีกช่องหนึ่ง ประตูพรหมพิรมก็เป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งของวัดของพระอารามหลวงตรงนี้นะครับ แล้วก็ทางข้างหลัง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยให้ดู เดี๋ยวค่อยมารีวิวเป็นจุดๆเราจะไปดูทางเข้าก่อน ทางนี้ก็ประตูนี้ก็จะตรงกับประตูประภาสสีมา และข้างหลังก็จะมีประตูประภาสอารามอีกประตูหนึ่ง เป็นประตูชั้นที่2 <coughs> ที่กั้นระหว่างเขตชั้นหน้ากับเขตชั้นกลางเนี่ยมีประตูนี้ประตูหนึ่ง แต่มันจะไม่ตรงกับประตูอะไรประตูนี้ชื่อประตูประภาสอาราม และประตูนี้ประตูศรีศาสดา ก็จะตรงกับท้ายหลังนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลย เดี๋ยวจะไปแนะนำอาคารเลยนะครับ ขอตัดคลิปนะครับ ตอนนี้ก็อยู่หน้าพระอุโบสถนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูกันเลยทำซุ้มเสมาไว้นะครับ เป็นซุ้มเสมาอย่างนี้ ซุ้มเล็กนะครับ เพราะทำใหญ่ไม่ได้พื้นที่มันจำกัดนะครับ ก็ทำเป็นเล็กๆอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเราเข้ากันไปเลย ก็ภายนอกให้ดูภายนอกก่อน เสานะครับ มีการประดับไฟประดับหน้าบันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นกันเลย เดี๋ยวเราขึ้นอะไรเราใช้การเดินเอานะครับ ก็ขึ้นมาอย่างนี้ บันไดขึ้นมาสองฝั่งแล้วขึ้นมาเป็นฝั่งเดียวอย่างนี้ แล้วก็มีขึ้นไปอีกชั้น ใหญ่นะครับใหญ่แต่ว่าตัวอาคารจริงเนี่ยแคบจะเป็นโถงทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ก็จะมีทางเข้าสามทางนะครับเป็นซุ้มมงกุฎแล้วก็ซุ้มนาคธรรมดานะครับ ภายในก็เป็นพื้นกระเบื้องนะครับแล้วก็การประดับ จิตรกรรมอะไรทั่วไปนี่นะครับ ข้างหลังข้างบนเพดานมีการประดับไฟเป็นหลุมเป็นอะไรแล้วนี่ก็เป็นลูกนิมิตนะครับ ข้างล่างก็เป็นห้องกุ นี่จะเป็นลูกนิมิตก็จะลงตรงนี้พอดี ห้องกุ เดี๋ยวก็จะหาฤกษ์นะครับ หาฤกษ์งามยามดีนะครับ เราก็จะมา ตัดหวายลูกนิมิตนะครับ นี่คือกุนะครับ ก็เก็บข้าวของมีค่าอะไรแบบนี้แล้วก็มี บริวารเฝ้านะครับ นี่เป็นห้องกุเลย ก็จะลงมาตรงนี้ แล้วก็วัดระยะแล้วก็ตรงกับ สายตาพระพอดีตกตรงนี้พอดี นะครับ เทียนดับ นี่นะครับ แล้วก็นี่เดี๋ยวก็จะตัดลูกนิมิตเดี๋ยวหาฤกษ์ก่อนนะครับ <coughs> พระองค์นี้เป็นพระประธานนะเป็นพระ ซุ้มเรือนแก้วนะครับ มีซุ้มเรือนแก้ว นะครับ ชื่อพระนะครับพระในองค์นี้มีชื่อนะครับ ชื่อ พระพุทธมหาดิลกโสนปฏิมากร มหาดิลกนี่ก็เป็นชื่อกรุงแล้วนะครับกรุงศรีมหาดิลก และโสนะเนี่ยโสนะที่แปลว่าทอง นะครับเพราะพระองค์นี้เป็นทองคำนะครับ พระพุทธมหาดิลกโสนปฏิมากรนะครับ นะครับตรงนี้ นี่คือในพระอุโบสถนี้พระโมคคัลลานะนะครับ มีพระสารีบุตรตรงนี้ ครับก็ประมาณนี้ครับ ต่อไปเลย เดี๋ยวให้ดูภายนอก เห็นไหมภายนอกก็เป็นบนเพดานก็ประดับไฟทั่วไปนะครับ หน้าตรงหน้าต่าง เป็นยอดมงกุฎขึ้นไป เพราะทีนี้ก็จะเป็นทางฉนวนทางเดินนี่แหละ เป็นระเบียงคดตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปตรงนี้ จะมีพระอยู่2รูป2องค์ ฝั่งนู้นก็มีอีก2องค์ทางออก ก็จะเป็นพระเจดีย์ เป็นเจดีย์ประธานนะครับ เป็นเจดีย์ทรงย่อมุมไม้12เนี่ยแต่พอสร้างผมสร้างเจดีย์ย่อมุมทุกทีมันออกมาเป็นคล้ายๆแบบลังกาทุกที แต่ถ้าดูที่ฐานเนี่ย เราดูตัวฐานเนี่ยเห็นเป็น ย่อมุม ไม้12นะครับ แต่พอขึ้นตัวองค์ระฆังไปแล้วเนี่ย พอมองเนี่ย มันเป็น <laughs> ทรงคล้ายๆทรงลังกา เห็นไหม นะครับ ก็ประมาณนี้ไม่ซีเรียสนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปาง อยู่4มุมนะครับ แล้วก็มีเจดีย์อยู่กับ พื้นอีก4องค์ ก็เดินไปนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นพระมณฑป ข้างพระมณฑป ก็จะมี วิหาร อยู่อีก2หลัง วิหารหลังย่อมๆนะครับ อยู่อีก2หลัง เจดีย์มุมมองจากมุมนี้ก็จะ องค์ก็จะใหญ่ดูใหญ่โตนะครับ มีพระอีก2องค์ตรงนี้ 2หลัง เดี๋ยวไปหลังนี้ก่อน หลังนี้จะเป็นพระพุทธรูป ปางยืนนะครับ เป็นปางห้ามญาติ เป็นปางห้ามญาติเลย นี่นะครับ ก็ยังดูแปลกๆอยู่หน่อยๆนะ ยังดูไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ เดี๋ยวก็ต่อเติมกันอีกทีนะครับ ค่อยว่ากัน โอเค ก็ดูกัน ประมาณนี้ ปางห้ามญาติ พระองค์นี้ก็มีชื่อเหมือนกันครับ ชื่อ พระพุทธรัฐสีมาปฏิมากรนะครับ ต่อไปฝั่งนู้นนะครับ อุ้ย ประตู ฝั่งนู้นก็จะเป็นพระพุทธรูป อีกองค์หนึ่งเป็นปางนั่ง แต่ลักษณะพุทธลักษณะเป็นปางนั่งที่เป็น ปางห้ามสมุทร คือแบมือสองฝั่ง ชื่อปางมีชื่อนะครับ คือชื่อปางประธานโอวาทนะครับ ก็จะเป็นปางนี้ เคยสร้างในเซิร์ฟเก่าเรา แต่องค์นั้นประดิษฐานที่มณฑปในวัด วัดเก่าในเซิร์ฟเก่าเราเนี่ยใหญ่ แต่วัดนี้จะเล็กกว่าพอสมควรเลย ระดับหนึ่งเลย นะครับ นี่ก็จะเป็นพระ แบบนี้ พระองค์นี้ก็มีชื่อเหมือนกัน นะครับ พระพุทธศรีปัทมาโชติปฏิมากร นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะต้องมีการแต่งเรื่องแต่งราวแต่งตำนานพระไป เดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ฟังในโอกาสต่อๆไปว่า เออองค์นี้ได้มาจากไหนได้มาจากไหน หรือมีการประวัติการสร้างไง เราก็จะต้องแต่งเรื่องแต่งราวนะครับ ให้มัน ดูมี story หน่อย เดี๋ยวก็จะไปคิดแล้วก็จะมาแต่ง แต่ละองค์ว่าเป็นยังไงยังไง ก็คือแต่งเรื่องไปเรื่อยนะครับให้มันดูมีเรื่องราว นะครับ โอเค ต่อมาขึ้นมาที่มณฑป ไม่ได้สร้างมณฑปนาน นะครับ เป็นยอดอย่างนี้เนี่ย มันเลยแปลกไปหน่อย มันเลยออกดูป้อมๆหน่อย ดูไม่ชะลูดเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรครับ ก็ได้หรือถือว่ารื้อฟื้นฝีมือนะครับ ในการสร้างงานแบบนี้ เพราะห่างหายไป ร่วม3 ปีนะครับ 3 ปีได้ ข้างในข้างนอกก็เป็นประดับไฟทั่วไป ข้างในก็มีประดับเพดานนะ ก็มี ผู้รักษา นี่ก็เป็นตู้พระธรรมเหมือนวัดพระแก้วเลยวัดพระแก้วในพระมณฑปก็จะมีตู้พระธรรมอย่างนี้ นะ ก็เป็นอย่างนี้ทั่วไป นะไม่มีอะไรมาก และก็มาที่อาคารหลังสุดท้าย อาคารหลังสุดท้ายของ วัดนี้ก็จะเป็นวิหารพระนอน เหมือนที่เคยสร้างในเซิร์ฟเก่าก็เป็นวิหารพระนอนเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ตัวอาคารไม่ใช่แปลนนี้ ก็เป็นในลักษณะนี้นะ อาคารนี้เราสร้าง ก็หลังเล็ก เป็นอาคารหลังเล็กๆนะครับ เล็กมากก็เป็นอาคารโถงหลังเล็ก นะครับ แล้วก็ดู พระนอนองค์นี้ก็มีชื่ออีก เหมือนกัน <coughs> ประดับไฟไม่เยอะเป็นอาคารโถงมันก็จะไม่ค่อยมืดเท่าไหร่ นะครับ นี่พระนอนตรงนี้ เห็นไหม ที่พระบาทก็จะทำเหมือนวัดทั่วไปเลยที่จะมีเป็นคล้ายๆก้นหอยนะ ติดตรงนี้ โอเค พระองค์นี้ชื่อว่าพระพุทธไสยญาติประชานาถดิลกนะครับ ก็ลักษณะก็เป็นแบบนี้เลย นะครับ เดี๋ยวให้ดูภายนอก ให้ดูเรื่อยๆนะครับให้ดู วิวทิวทัศน์ ว่าเอ๊ะเวลามองนี่เป็นยังไง อาคารแต่ละหลังแต่ละหลัง นะครับ พระเจดีย์ วิหารนู่นวิหารนี้เนี่ยเห็นไหมเล็กมากเลยเห็นไหม โบสถ์เจดีย์ประธาน วิหารย่อย สองหลัง มณฑปแล้วก็วิหารพระนอนเลย เล็กกว่าเซิร์ฟเก่าเยอะนะครับ พอสมควรระดับหนึ่ง นะครับ ก็ ขอฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ติดตาม ช่อง Borannakaln Channel นะครับ ครับ ขอให้ติดตามกันก็จะอัพผลงานแบบนี้นะครับ ลงเรื่อยๆ แล้วก็เรื่องการแจกแมปอะไรเนี่ย ผมก็มีความคิดไว้แล้วนะครับ ว่าอาจจะต้องแจกนะครับ ไม่ใช่อาจจะต้องแจก ต้องแจก และการแจกเนี่ยเป็นการแจกให้ผู้ที่สนใจเนี่ยเข้าไปโหลดไปเล่นด้วย แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือมันเป็นการ save ตัวผมเองด้วย เพราะว่าอะไร ทำไมถึงบอกว่ามันเป็นการ save ตัวผม เพราะว่าเผื่อ map มันหาย หรือเผื่อ map มัน mem มันเต็มแล้ว map มันหายไปเลยนะครับ มันก็เป็นการ save ตัวผม คือผมทิ้งลิงก์ไว้ให้โหลด map ปุ๊บใต้คลิป เวลาผมอีก 2-3 ปีผมเลิกเล่นแล้ว แล้วผมอยากจะกลับมาเล่นใหม่ ผมก็ไปโหลด map เดิมผมมาแล้วก็มาสร้างต่ออะไรอย่างนี้ มันก็ถือเป็นการ save ตัวผม เพราะ map ผมเนี่ยถ้าคุณตามผมมาตั้งแต่ช่อง Open Mall เนี่ยจะรู้ว่าผมสร้าง map มาเนี่ยประมาณ 2-3 map แล้ว แล้วก็หายตลอด ผมสร้างเมืองใหม่ตลอด ครั้งนี้ผมก็จะไม่เอาแล้ว เพราะผมวางผังวางอะไรไว้ดี แล้วครั้งนี้ผมคิดว่าโอเคแล้ว ผมก็จะแจก map ด้วย เพราะเป็นการให้คนที่สนใจโหลดไปเล่น แล้วก็เป็นการ save ตัวผมเองด้วยนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ